เจ้าหน้าที่เขาก็เก่งเขาก็มีความรู้เขามีไหวพริบเขามีความฉลาดว่า ในสกลนครใครนะอยากหาคนมีชื่อเสียง อยากจะไปจ้างดาราดังๆมาก็ไม่มันก็หมดสิ้นเปลืองเงิน มาลุงพลดีกว่า เป็นคนมีชื่อเสียงไม่ต้องเสียเงินงบประมาณแผ่นดิน เชิญลุงพลมาร่วม ก็จะเกิดความอึกทึกมีความเหมือน เป็นดาราคนหนึ่งเดินไปในงานมีแต่คนรู้จัก มันผิดกฎหมายข้อไหน นี่ ปี 2566 คุณยังจะดิ้นกันขนาดนี้เลยเหรอ ผมจะลองดูว่าสกลนครจะเป็นบางจังหวัดไหม ที่จะไปเดินแบบก็ไม่ให้ไปเดินแบบน่ะ ผมอยากจะรู้ว่าสกลนครจะป่วนเพราะคนคนเดียว ที่จะไม่ไปขัดขวางทุกอย่างน่ะ ผมก็อยากดู ว่าคุณจะทำได้ไหม และอยากรู้ว่าคนสกลทั้งหมดเมื่อรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย คนจากจังหวัดไหนก็ไม่รู้มาตามราวีลุงพลคนสกลนครของคุณเนี่ย ลุงพลทำเพื่อสังคมอย่างเงี้ย แล้วให้คนจังหวัดไหนมาตามราวีเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าคนสกลนครจะทำอย่างไร หรือในประเทศนี้มีคนคนเดียวที่มีอำนาจจะ ไปขัดขวางลุงพลได้ทั่ว ราชอาณาจักรไทยเลยเหรอ นะครับ ผมก็อยากรู้ คนดีย่อมเชิญคนดี ถ้าคุณดีพอ เขาต้องมาเชิญคุณ ทำไมอะฮะ คุณยังคิดว่าคุณยังเหนือกว่าลุงพลใช่ไหม คุณยังคิดว่าคุณยังเรียนสูงกว่าลุงพลคุณยังคิดว่าคุณ มี ฐานะทางสังคมสูงกว่าลุงพลเหรอครับ ผมอยากรู้ นะครับผมอยากรู้เรื่องนี้ ประเด็นต่อมาครับ พรุ่งนี้ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่านี่คือสกลนคร นะครับ ต่อมานะฮะ ถ้าเป็นไปอย่างแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องที่ต่อเนื่องจากปี 2566 ตัวเขาเองนี่แหละครับ วิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะจากคำพูดของ นะครับ น้องนาที นะครับบอกว่าเฮได้เลย มันจะมีใครบางคนชื่อต่อไปนี้ ก็เป็นชื่อสมมุติขึ้นเพื่อความบันเทิง เพื่อความบันเทิง เป็นนิยายแล้วกันนิยายก่อนนอน ฟังแล้วจะได้มีความสุขนอนหลับฝันดี นะครับ น้องนาทีบอกว่าวงใน นะ ได้แจ้งมาแล้วว่า เรื่องที่ทุกคนไปร่วมกัน ยื่น เรื่องตรวจสอบ นายคนหนึ่ง ที่สภา ทนายความแห่งดาวอังคาร แน่นอนครับ การจะทำงานให้ลุล่วงให้ครบถ้วนสมบูรณ์นั้น ก็ ต้องตรวจสอบหลักฐาน อย่างมากมาย การถอดเทปทุก วัตถุพยานต่างๆ ที่การถอดเทปออกมานะครับ จาก ที่มันอยู่ในวิดีโออยู่ในภาพเคลื่อนไหวให้มันกลายเป็นภาษาเขียน นะครับ เรียกว่าก็ต้องดูไปถอดความไปลงไป นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็เอาเป็นว่า ดูแล้ว ในเป็นจุดที่พวกเขามี เขาเรียกว่ามีชั้นของตัวบุคคลอยู่ในนั้น วรรณะหนึ่งในอาชีพหนึ่ง นะครับดังนั้น ก็ต้องตรวจสอบใจเย็นๆให้รัดกุมที่สุดนะครับให้รัดกุมที่สุด หนึ่งละ เมื่อพร้อมแล้วจะต้องถูกเรียกไปสอบถาม นะครับ ว่า ไอ้ที่คุณพูด เขามีทั้งภาพ มีเสียง มีคำที่แกะออกมาเป็นตั้งๆเนี่ย เพื่อจะถามสงสัยว่า เช่นเอ๊ะคุณพูดจริงเหรอทำไมคุณพูดอย่างนี้แบบนี้ทำไมคุณว่าคนอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมคุณ กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ ลองตอบมาสมมติอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อจะ นำไปนะครับนำข้อมูลที่ได้ไป เข้าสู่กระบวนการต่อไป ว่ามีความผิด ตาม บัญญัติกฎหมาย นะในกรณีเรื่องการ เขาเรียกว่าอะไรนะถอดถอน นะครับ เขาเรียกว่าในการ ถอนใบอนุญาต พอที่จะถึงขนาดว่า วิกฤตจนถอนใบอนุญาต ห้าม ทำหน้าที่หรือเปล่า เสียหายนะครับเสียหายนะครับจริงๆแล้วเราก็เคยเห็นนะครับ ใน กลุ่มทีมทนายที่ดังๆในประเทศไทยเนี่ย ก็มีการถอน ใบอนุญาต1 ปีเนี่ย เราก็เคยเห็นอยู่ นะครับ ซึ่ง นี่คือเป้าหมายว่าการเรียกร้องเนี่ยการร้องเรียนไปเนี่ยนะครับเพื่อจะดูซิว่าเข้าองค์ประกอบ หรือไม่นั่นเองนะครับ ซึ่งการร้องเรียนไปแล้วนะครับ กี่เดือนแล้วเนี่ยนะครับหลายเดือนแล้วนะครับ ก็เห็นคุณนทีบอกว่าประมาณ6 เดือนนะ ถ้า6 เดือนนี่ก็แสดงว่านะครับน่าจะ ไม่นานเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ การจะทำอะไรจับอะไรให้อยู่หมัดเนี่ยมันต้องมั่นใจในหลักฐานอันนี้ไม่ต้องไปโกรธเกลียดเขานะครับเพราะว่าเขาเกิดมาไม่เคยเห็นไง นะครับคณะผู้ร้องเรียนเขาเกิดมาแล้วเขาไม่เคยเห็น ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็น ผู้ที่มีตำแหน่งอย่างนี้แล้วไปทำอย่างนั้นเนี่ย เขาไม่เคยเห็น แล้วก็เป็นอดีตของกันและกันด้วย เขาไม่เคยเห็นครับอย่างนั้น ถ้าไม่เคยเห็นอย่างนี้เนี่ย เขาก็พยายามพิเคราะห์พิจารณาแล้วว่า มันไปใกล้มันไปติด คุณฝ้ายสตอรี่ครับขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้เจริญเจริญร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะครับนะฮะ เขาไม่เคยเห็น เขาก็เลยรวบรวมดูว่าเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ดูซิว่าเนี่ยคนคนนี้เขาพูดอย่างเงี้ย มันผิดมารยาทอะไรหรือเปล่า นะครับก็แค่นั้นเอง เมื่อร้องเรียนครับเขาก็ต้องทำนะ การร้องเรียนเหมือนกับ เรียกว่ามันจะต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล ส่วนจะถูกกล่าวหาไหม หรือเป็นข้อจริงก็ต้องดูจากหลักฐานที่เขา แคปที่เขาถอดความแล้วก็ เรียกว่าเป็นตั้งๆเนี่ยเพื่อส่งไปนะครับ มันก็เป็นไปตาม ขบวนการ แน่นอนนะครับไม่มีการกลั่นแกล้งหรอกนะครับอย่างที่คุณ พยายามวิ่งไปร้องเรียนทั้งหมดแล้วก็มาบอกว่าไม่เคยกลั่นแกล้ง ลุงพลป้าแตน นะครับนั่นแหละครับดังนั้น ก็ต้องยอมรับในเรื่องนี้ว่ามันมีการตรวจสอบนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสไปเครียดอะไรนะครับ ได้ข่าวว่า น้องเกิบ มีการขึ้นไลฟ์หลายครั้งมากวันนี้ นะครับ เห็น น้องนาทีว่านะครับ ก็แน่นอนครับแสดงว่า มันก็ใกล้เวลามาแล้วใกล้เวลาเรื่อยๆเนาะนะครับ เห็นน้องนาทีบอกว่า ได้2เด้งครับ ได้ซองขาวหมิ่นประมาท ในมุมมองของ สถานะ อดีตสถานะของเขา นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันมาอยู่อีกแบบหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเหมือนเป็นอริ คนเป็นอริกันแล้วจะมาทำงานร่วมกันได้ยังไงนะครับส่วนคำพูดหนึ่งพูดใดอะไรไหมที่ลุงพลป้าแตนเห็นว่า เป็นการหมิ่นประมาท ดังนั้นเป็นเรื่องของ อดีตลูกความกับ ผู้ นะครับเป็นทนาย นะครับ ผู้เคยเป็นทนายนะครับส่วนจุดไหนอะไรที่มันเป็น จะมีซองขาวเพิ่มยังไงในการหมิ่นประมาทอะไรหรือไม่อันนี้พวกเราไม่รู้จริงๆนะครับพวกเราไม่รู้นะฮะ ผมยังไม่รู้ว่าใครได้ซองขาวบ้างนะครับนะก็ได้ถามนะครับแอดโซดานะครับก็ให้รายละเอียดมานะครับซึ่งเมื่อกี้นะครับ นะครับแอดโอ๊ตนะครับก็ได้ส่งสัญลักษณ์ นะครับ ตีความเองนะครับนะแล้วแต่ใครจะตีความถูกผิดนะครับ แบ็คคุณแบ็คคัท 1,000 ครับสวัสดีครับอาจารย์ติดด่านอยู่ขอบคุณมากครับนะครับคุณมนทานะครับ คุณนิสานะครับคุณ วนุชาเนาะนะครับ แอดเลอร์แบ็คแคทครับคุณนันทนานะครับผมนะครับ นะฮะ คุณน้องอาร์ต นะครับน้องอาร์ต ไปมีดีนะครับ69นะครับผม คุณระพัตรดานะครับสวัสดีครับนะฮะคุณสวนีนะครับผมนะครับคุณสวนีคุณถาวรนะครับคุณอารีรัตน์นะครับคุณอารีรัตน์นะครับคุณเกษินี Family FC พตนะครับ Family แสดงว่าเป็นช่องนะครับนะฮะฝากด้วยนะครับคุณพอลล่ามาแล้ว FC พตนะขอบคุณมากครับนะครับ คุณเบนนะฮะคุณสรัญญานะครับผมคุณชวีวันนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่ช่วยนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับเผื่ออาจารย์ ไม่สามารถเห็นหมดนะครับก็ขอบคุณ คุณฝ้ายสตอรี่ครั้งหนึ่งนะครับผมน่ารักมากนะครับ ที่ซื้อติ๊กเกอร์ให้นะครับลืมบอกอันหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณสุพันนีนะครับนะฮะคุณสุพันนีนะครับ ได้ ส่ง เขาเรียกว่าอะไรนะท่านมอบ ส่งเงินมาจากต่างประเทศแล้วก็มันเป็นโค้ดนะครับอาจารย์ จะต้องไปธนาคาร ในแถวผมอยู่น่าจะเป็นธนาคารออมสินนะครับ ประมาณ 3,200 กว่าบาทนะครับ ที่ร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญแล้วก็นะครับ คุณสุพรรณีนะครับบอกว่าอาจารย์ อยากร่วมทำบุญแล้วก็อยาก ให้อาจารย์นะครับ ซื้อ เขาเรียกกันนะ โกโก้ซื้อโกโก้เพื่อส่งไปให้ผู้ปฏิบัติธรรมถือศีลปฏิบัติธรรมได้เป็นแบบว่า น้ำปานะ นะครับน้ำปานะทั้งผู้ถือศีลแล้ว ก็ คณะภิกษุนะครับผมขออนุโมทนาด้วยนะครับสาธุทางนู้นก็น่าจะอากาศเย็นๆเนาะ เขาเรียกว่าน้ำปานะนะครับโกโก้เนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำปานะได้นะครับ ผมจะเบิกเงินนะครับขึ้นไปเอารหัสไปให้แล้วก็เบิกเงินแล้วก็จะโทรไปหา ป้าแตนในวันพรุ่งนี้นะครับป้าแตนครับนะฮะ ประมาณ 3,200 กว่าบาท ได้โกโก้กี่กล่องนะครับเดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่ ที่บ้านผมไปนะครับแล้วก็ ให้ส่งไปให้วัดบ้านหนองแต้นะครับ โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผมนะครับ เพราะว่า หนึ่งนะครับถ้าเหลืออยู่นะครับจาก สิ้นสุดโครงการนะครับ โกโก้นี้ก็จะ อยู่ในวัดนะครับภิกษุท่านก็จะได้ดื่มนะครับ ตอน เช้าๆนะฮะ สาธุนะครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุพรรณีด้วยนะครับขอหัวใจรัวๆกับคุณสุพรรณีไหมครับคุณสุพรรณีอยู่ไหมเนี่ย ถ้าคุณสุพรรณีอยู่นะครับส่งเสียงหน่อยนะครับนะขอบคุณมากนะครับ นะพรุ่งนี้นะครับผมจะ ไปนะครับ ทำเพราะว่าท่าน ท่านส่งมาแบบมันมีรหัสอักษรนะครับ ผมก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะฮะนะครับแกก็บอกนะครับว่าอาจารย์ไปอย่างนี้นะเอาหมายเลขโค้ดเนี่ยไปที่ธนาคารนะครับแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เงินปุ๊บผมจะโทรบอกป้าแตนทันทีนะครับผมนะครับโอ้นะ เป็นน้ำปานะนะครับแล้วก็เพราะว่าโกโก้น้ำปานะอยู่แล้วนะครับก็ ถ้าเหลือนะครับ ภิกษุท่านก็จะได้ดื่ม นะน้ำปานะนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับเพราะว่าในบ้านนอกเรานะครับ ในบ้านนอกเราวัดจะได้อย่างนี้เนี่ยนะโอ้ยากนะฮะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากนะครับที่ร่วมอนุโมทนานะครับจากคุณสุพันนีนะครับผมนะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ต่างประเทศเนาะน่ารักมากนะครับน่ารักมากขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อสาธุสาธุนะ เดี๋ยวจะโทรไปหาลุงพลเลยผมมีเบอร์ลุงพลอยู่นะครับ มีเบอร์ลุงพล เอ๊ะหรือว่าจะตรงไปที่ TP Skin Official เลยนะครับ ก็บอกว่าให้ส่งไปที่บ้านผมบ้านนอกนะครับ แล้วก็ให้นำไปถวายแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูหน่อยถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะบวชถึงวันที่29ครับวันที่23เลยนะ ถ้าโทรไปพรุ่งนี้3วันน่าจะถึง3วันน่าจะส่งถึงบ้านนะศรีสะเกษก็ไม่ไกลกันนะครับ ศรีสะเกษก็ไม่ไกลกันนะครับ นะฮะ วันนั้นผมเห็นผมก็ โอ้ดีใจมากนะครับนะ ชื่อท่านจะปรากฏ ตอนสมัยที่ร่วมกันทำ กฐินไปวัดนี้นี่แหละครับนะครับก็ท่านโอ้โหน่ารักมากนะครับขอบคุณมากนะครับนะฮะ โอเคพูดต่อนะครับได้รับพูดถึงเรื่องบุญแล้วก็นะครับมีความสุขนะครับผมนะฮะเพราะพวกเราสายบุญนะฮะ นี่แหละครับผมพูดกับแฟนผมนะ โอ้ย เรามีบุญร่วมกันมากๆนะครับที่ได้มาเจอ กลุ่มบุคคลที่มีแต่คนใจดี มีศีลมีธรรมะ ดังนั้นผมมั่นใจแล้วว่าระหว่างสองกลุ่มเนี่ยผมไม่ได้บอกว่ากลุ่มตรงข้ามเราอ่ะคือคนชั่วไม่มีศีลมีธรรมนะครับ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันเซตคนไว้แล้ว ด้วยระบบความคิดด้วยระบบทัศนคตินะครับเจตคติ ทำให้คน อยู่ร่วมกันได้นะครับเรียกว่าเป็นธาตุเดียวกันเนี่ยนะธาตุเดียวกันศีลเสมอกันอะไรเสมอกันศรัทธาเสมอกันเนี่ย มันทำให้ เกิดกลุ่มคนในเมืองมนุษย์ขึ้น อย่างน้อยพวกเราไม่เคยไปโจมตีใส่ร้ายว่าใคร พวกเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขเมาะๆแมะๆอยู่ในจุดมุมของเราแต่พวกนั้นเนี่ยมันมาละลาน มันมาละลานมันคิดไม่ดีมันเป็นอริ สิ่งที่มันพยายามเนี่ย มนุษย์มีปัญญามองออกว่า มันทำอะไร มันต้องการอะไรมันเกลียดชังขนาดเข้าเส้นเลือดเข้ากระดูกดำนะ แทนที่มันจะสำนึกแต่มันก็จะ มันกลับโกรธครับ มันกลับโกรธลนลาน มันจะเสียหน้ามันจะรู้สึกว่าชาตินี้ กูยอมมันไม่ได้กูจะยอมไอ้นี่ไม่ได้ กูเก่งกูเก่งกูมีชื่อเสียงผมถามครับตรงๆนะฮะ กูไม่เคยรู้จักมึงเลย ตอนมึงมารับงานว่าจะเป็นอันนี้กูยังงงว่ามึงคือใครอ่ะ มึงไม่มีชื่อเสียง มึงมาหาแสงใครเห็นด้วยกดหนึ่งครับ มึงมาหาแสงจากลุงพล เวลาบอกว่าเฮ้ยผมเป็นอันนี้ของลุงพลนะผมเป็นอย่างนี้ของลุงพลนะดูมันมีหน้ามีตาดูมึงไปไหนก็มีความเคารพ ดูรู้สึกว่ามึงไปไหนก็มี FC ลุงพลต้อนรับขับสู้ ยกมือไหว้ เพราะมึงอ้างว่ามึงเป็น คนนี้ของลุงพลไง กูไม่เคยรู้จักมึงเลย มึงมีคนนับถือลุง เพราะว่าลุงพลเนี่ยมึงอย่าสะเอะ มึงมีคนรู้จักเพราะว่าลุงพล นะ มึงได้หน้าได้ตาได้ชื่อเสียงเพราะว่าลุงพล ถ้าอย่างนั้นกูก็เห็นมึง กูคงมีรูปมึงกูคงไม่ต้องค้นหาชื่อมึง กูไม่รู้จักมึงเลย มึงมาหาแสง ป่านนี้ยังงงอยู่เอ้ยมันมายังไงวะ เฮ้ยช่วยค้นหาวันแรกหน่อย คนคนนี้มาได้ยังไงวะ กูไม่รู้จักมึง เพราะมึงอยู่ไหนมา มึงจะต้องมีต้นทุนทางสังคมที่กูพอจะรู้ หรือมีประวัติในการทำอะไรก็ชนะมา มันน่าจะรู้มันน่าจะมีอะไร ประดับวงการว่าคุณเป็นคนทำอะไรเพื่อจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มีชื่อเสียง เรียกว่าขึ้นคัดเอาว่าคนคนนี้เป็นคนที่ มีคุณูปการมากมายในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ไม่รู้เรื่องเลย พอเราไปดู ประวัติ ทนายอุทัยยังมีมากกว่า ทนายอุทัยเป็นคนใจบุญ เป็นคน จิตใจดีเป็นคนมีศีลธรรมทนายนงทนายนบ สัมผัสแป๊บเดียวรู้เลย ขอโทษนะ ทนายอุทัยทนายนบทนายนงมาแป๊บเดียวผม ใช้จิตสัมผัสแป๊บเดียวผมก็รู้ว่าคนเหล่านี้น่าคบหาคนเหล่านี้ต้องมีศีลธรรมสูง ทำไมมันสัมผัสแป๊บเดียวรู้เลย ใครคิดแบบผมกด7ครับ ผมสัมผัส ทนายนงแป๊บเดียวผมก็รู้ว่า ทนายคนนี้มีคุณธรรม ทนายคนนี้มีสัจจะทนายคนนี้มีความซื่อสัตย์ สุจริต ทนายนบแม้แต่พูดไม่ทันทนายนง <laughs> แต่ทนายนบเราก็สัมผัสได้ว่า คนคนนี้ เป็นคนดี <laughs> ทนายนบอาจจะพูดช้า แต่ทุกคนพูดแล้วมีแต่ข้อมูลที่ นำไปเกิดปัญญา ทนายอุทัยไม่ต้องห่วงครับ โอ้โหครับ ทำไมคนแบบนี้ไม่ไปนั่งข้างๆลุงพลแต่แรกวะ ทำไมอ่ะ อ๋อเอาเป็นว่ามันเป็นวิบากลุงพลครับ นะครับ เป็นวิบากลุงพล แต่ลุงพลกว่าจะหลุดมาได้ นะครับ ทุกอย่างไม่มี อะไรเกิดขึ้นลอยๆครับ ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมันดีนะ ผมไปนึกอีกเรื่องหนึ่งว่า ไม่สามารถมีใครที่จะไป เปลี่ยนใจว่า ให้องค์ปู่ไปหาที่อยู่ที่กว้างใหญ่ให้เหมาะสมกับบารมีของท่านเถอะ ไม่มีใครสามารถ ที่จะคิดได้ว่าจะไปทำอย่างนี้ได้ เพราะมันเสียเงินเสียทองมากมาย แต่ เพราะคำสั่งศาล และ ลุงพลแพ้ ถูกไฟบังคับ ว่าจะต้องนำสิ่งที่เรารักที่สุด ศรัทธาที่สุด เป็น มีประชาชนมากมายไปลำไปไหว้มาในขณะที่ยังมีการยุติในการสร้าง อย่างที่ผมเคยพูดว่ามันจะเป็นจุดนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง นะครับที่มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนใจทุกคนว่าจะต้องพาท่านไปหาที่ใหม่ นั่นคือจุดที่ผมมองว่ามันไม่บังเอิญ นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายเราก็จะได้รู้คน องค์ปู่ก็จะจัดสรรคน องค์ปู่ก็ พยายามใช้หาง สลัดสลัดนะครับให้เรารู้ว่าไอ้คนไหนมัน คนไหนที่มันไม่ค่อยดีให้มันขุดตัวเองออกมาประจาน ให้มันขุดตัวเองออกมาประจานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดเราก็ได้ทราบ เราได้รู้จิตใจบุคคลภายในจากคำพูดและการกระทำเราเดาเขาไม่ออกเราไม่ใช่คนบรรลุ นะครับ วิชา สาม ที่จะไป อาเทศนา นะครับ อาเทศนานะครับ อิทธิเขาเรียกว่านะ อิทธิปาฏิหาริย์ข้อที่สองคืออเทศนาปาฏิหาริย์เราไม่ได้อ่านจิตอ่านใจคนออก กูรู้นิสัยคนจากคำพูดและการกระทำ กูจึงรู้ องค์ปู่ได้เฉลยไว้หมดแล้วองค์ปู่เฉลยพวกมึงไว้หมดแล้ว กูก็เลยไม่คบกูไม่อยากรู้จัก ไปไกลๆ ไปไกลๆคิดเสียว่าไม่เคยเจอกันในชาตินี้มาก่อนยิ่งดี ใครเห็นด้วยกด9ครับ นะฮะ เนี่ย ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่ว่าพวกคุณทำให้พวกผมรู้ และพวกคุณได้กลิ้งออกไปจาก ลุงพลป้าแตน แค่นี้พอแล้ว แค่นี้พอแล้ว มีคน เผยตัวเองจนวินาทีสุดท้าย ก่อนองค์ปู่สำเร็จ มีคนแสดงตัวตนจนวินาทีสุดท้ายก่อนองค์ปู่สำเร็จ มันก็เลยไม่ได้มา ด้วยเจตนา ที่มันควรจะได้ประโยชน์มันก็ ล้มละลาย จากองค์ปู่ปริจิตไปเลย นะฮะ นี่ ต่อมาฮะ ผมจะอธิบายแท